กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ เคยได้ยินสุภาษิตจีนที่ว่าคำพูดที่ดีอบอุ่นไปถึงสามฤดูหนาว หมายความว่ายังไงคะ
และปรัชญาจีนที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือคำพูดที่ดีอบอุ่นไปสามฤดูหนาว ปรัชญานี้ชี้ให้เห็นถึงพลังของวาทศิลป์ คนจีนกล่าวเอาไว้ว่าวาทศิลป์หรือการรู้จักพูดนั้นสามารถย้ายภูเขาก็ได้ สามารถเปลี่ยนทางน้ำก็ได้ ดังนั้นใครก็ตามที่ปรารถนาจะเป็นยอดคน นอกจากต้องสร้างตนให้มีการศึกษาที่ดี มีประวัติที่ดี มีความสามารถที่ดีแล้ว สำคัญที่สุดจะต้องมีวาทศิลป์ในการสื่อสารที่ดีด้วย ถ้าใครพูดดีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็เกิดขึ้นแล้วตั้งครึ่งหนึ่ง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ หนทางหมื่นลี้เริ่มจากก้าวเดียว คำพูดที่ดีอบอุ่นไปถึงสามฤดูหนาว
กราบนมัสการขอบคุณค่ะพระอาจารย์